เพื่อนๆทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่อง Gaming Mobile Channel นะครับ คลิปในวันนี้เนี่ยก็กลับมาอยู่กับช่อง Gaming Mobile Channel นะครับ และเกม Call of Duty Mobile นะครับกันอีกเช่นเคยสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็จะเป็นการสรุปรวมภารกิจรายซีซั่นนะครับประจำสัปดาห์นี้ ซึ่งสัปดาห์นี้นะครับจะเป็น อี พี สุดท้ายนะครับของซีซั่นที่ สาม แล้วนะครับ ซึ่งสัปดาห์นี้เนี่ยเราจะมีภารกิจอะไร ให้เราให้เราได้ทำกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เข้ามาตรงคำว่ารายซีซั่นเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นนะครับหาข้อที่ชื่อว่า ลูกพี่ครองถนนนะครับ ลูกพี่ครองถนนนะครับ ทีนี้เมื่อเพื่อนๆเจอแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละภารกิจเลยนะครับสำหรับในภารกิจที่หนึ่งนี้นะครับเขาบอกว่าให้เพื่อนๆนะครับทำการลงเล่นในด่านของ Battle Royale หนึ่ง แมตช์นะครับ เท่านี้เพื่อนๆก็จะสามารถเคลียร์ในส่วนของภารกิจแรกหรือว่าภารกิจที่หนึ่งได้แล้วนั่นเองนะครับ แค่ลงเล่นเฉยๆเพื่อนๆก็ผ่านในส่วนของภารกิจนี้แล้วนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของภารกิจที่สองนะครับเขาบอกว่าให้เพื่อนๆนะครับทำการลงเล่นในด่านของ Battle Royale แล้วทำ damage สะสมนะครับ ใส่ศัตรูให้ครบ สองร้อยห้าสิบ damage นะครับ เท่านี้เพื่อนๆก็จะผ่านในส่วนของภารกิจที่สองแล้วนั่นเอง ต่อมานะครับในส่วนของภารกิจที่สามนะครับเขาบอกว่าให้เรานะครับทำการสังหารศัตรูหนึ่งครั้ง ด้วยการใช้พาหนะอะไรก็ได้นะครับ สังหารศัตรูพาหนะในที่นี้หมายถึงอะไรครับ หมายถึงรถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์นะครับ รถบรรทุกต่างๆเป็นต้น ให้เราทำการขับพาหนะนะครับ สังหารศัตรูให้ได้หนึ่งครั้งภายในเกมนะครับ เท่านี้เราก็จะผ่านในส่วนของภารกิจที่สามแล้วนั่นเอง ต่อมานะครับในส่วนของภารกิจที่สี่นะครับเขาบอกว่าให้เรานะครับทำการเดินทางให้ครบ สองพันห้าร้อย เมตรนะครับใน Battle Royale จัดอันดับนะครับคำว่าการเดินทางในที่นี้เนี่ยนะครับผมมีด้วยกันสองวิธีนะครับ วิธีแรกก็คือการวิ่งนะครับ วิ่งไปให้ครบ สองพันห้าร้อย เมตร และวิธีที่สองนะครับก็คือการที่เราเนี่ยเดินทางโดยการที่เราใช้พาหนะนั่นเองนะครับ ถามว่าพาหนะที่เราสามารถใช้ได้เนี่ยมีอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะรถมอเตอร์ไซค์นะครับ รถบรรทุกนะครับ ให้เราขับพาหนะพวกนี้ครับ ที่อยู่ที่มีอยู่ภายในเกมเนี่ยขับไปให้ได้ สองพันห้าร้อย เมตร เท่านี้ครับเราก็จะสามารถเคลียร์ในส่วนของภารกิจที่สี่ได้แล้วนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของภารกิจที่ห้านะครับเขาบอกว่าให้เราทำการช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมนะครับสามครั้งใน Battle Royale นะครับให้เราทำการช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมสามครั้งใน Battle Royale คำว่าคำว่าช่วยเหลือในที่นี้หมายความว่ายังไง หมายความว่านะครับผมตีเป็นสองความหมายนะความหมายแรกก็คือนะครับให้เราทำการช่วยเพื่อนเนี่ยทำ damage ใส่ศัตรูนะครับหรือวิธีที่สองก็คือให้เราทำการช่วยเหลือเพื่อนในเวลาที่เพื่อนเราเนี่ยล้มหรือว่าถูกศัตรูยิงล้มนั่นเองนะครับ นะครับให้เราทำแบบนี้เป็นการช่วยเหลือเพื่อนเนี่ยทั้งหมดสามครั้งหรือสามรอบ เท่านี้เราก็จะผ่านในส่วนของภารกิจที่ห้าแล้วนั่นเอง นั่นหมายความว่าในภารกิจที่ห้านี้นะครับเราจำเป็นจะต้องเล่นกับเพื่อนนะครับหรือว่าจะต้องเล่นแบบดูโอหรือเล่นแบบเป็นทีมสี่คนนั่นเองนะครับเราถึงจะผ่านภารกิจนี้ด้วย นะครับถ้าเล่นคนเดียวยังไงก็ไม่มีทางผ่านนะครับเพราะบอกเพราะเขาบอกว่าให้ช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมนั่นเอง นะครับ และแล้วนะครับเราก็เดินทางมาถึงในส่วนของภารกิจสุดท้ายนะครับสำหรับในภารกิจที่หกนี้เขาบอกว่าให้เราทำการร่อนเวหานะครับเป็นระยะทางห้าร้อยเมตรลงเล่นใน Battle Royale นะครับในโหมดจัดอันดับนั่นเองนะครับก็คือ Battle Royale นั่นแหละ นะครับสำหรับคำว่าร่อนเวหาในที่นี้นะครับไม่ได้หมายความว่าให้เรากระโดดลงจากเครื่องบินนะครับอย่างนี้เนี่ยตัวเกมเขาไม่นับนะแต่ว่าเมื่อเรากระโดดลงถึงพื้นนะครับเมื่อเรากระโดดลงถึงพื้นแล้วให้เรานะครับพยายามหาในส่วนของส่วนที่เป็นเนินนะครับเป็นภูเขา นะครับแล้ว ร่อนเวหาให้เป็นระยะทางห้าร้อยเมตรนะครับเท่านี้เราก็จะผ่านในส่วนของภารกิจสุดท้ายหรือว่าภารกิจที่หกแล้วนั่นเอง นะครับ และนี่นะครับก็คือสรุปรวมภารกิจรายซีซั่นประจำสัปดาห์นี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Gaming Mobile Channel วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย